สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะตอนนี้เราก็ นำบรรยากาศมา ตามบ้านนอกเนาะตามทุ่งนาบ้านนอกของเราเนาะ ตรงนี้ก็พิกัดก็อยู่ที่ ตำบลพิรามเนาะ จังหวัดสุรินทร์เพื่อนๆเขตชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะ เรามาเจอน้องหมาเนาะที่เราเคยเห็นเนาะเพื่อน ที่เราเคยลงคลิปให้เพื่อนๆชมไปก่อนหลายๆคลิปเนาะ เขาก็มาอยู่ตรง นอนอยู่ใต้ร่มไม้ตรงนี้เนาะ กลางทุ่งนาเลยตรงนี้จะเป็น ต้นไม้ เขาก็จะมีร่มเงาของต้นไม้ตรงนี้บังอยู่เนาะเพื่อนนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะ เขาจะนอนเล่นอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อนนี่ น่ารักมากน้องหมาตัวนี้เนาะเพื่อน ตัวนี้แหละเคยที่ไปหาเราที่บ้านเนาะตอนนั้นตอนคลิปก่อนเนาะ เขาเคยไปหาเราที่บ้าน แต่เราไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ตอนกลางวันเขามานอนตรงนี้เพื่อนไม่รู้กลางคืนเขานอนตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาแอบดูเนาะเพื่อนถ้า ยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศ ไปบอกเพื่อนๆว่าเขานอนตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบหนึ่งตอนกลางคืนเพื่อนๆว่าเขาจะมานอนตรงนี้อีกไหมเนาะ ตรงนี้ก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านนิดหนึ่งเนาะ นี่ตรงนี้เป็นต้นคอยนั่นเพื่อนนี่ จะขึ้นมาเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ขึ้นมาเป็นกอใหญ่ๆตรงนี้มี3กอนั่นเพื่อน มี3กอเนาะกอใหญ่ๆเลยต้นข่อยเนาะ ภาษาบ้านเราเนาะ ก็ จะเป็นร่มเนาะ ร่มเงาบัง มองจากทางถนนมาเนาะก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะต้นข่อยจะบังไว้เนาะเพื่อนนี่ ต้นไม้จะบังไว้ ร่มเงามากเพื่อนตรงนี้เย็นสบายมากเลย น้องหมาเขาก็จะมานอนแถวนี้เนาะ นี่ มานอนอยู่ตรงนี้เพื่อน นอนกับดินเนาะเพื่อนนี่ มีต้นตอข้าว มีตอข้าวฟางข้าว โปรยๆอยู่นิดนึงเนาะ อยู่กับพื้น ของนาเนาะเพื่อนตรงนี้ ใต้ร่มไม้ บรรยากาศดีมากเย็นสบายมากลมพัดมาเย็นๆเนาะอยู่ใต้ร่มไม้เวลากลางวันเนาะเพื่อน แต่เราไม่รู้ว่ากลางคืนเขามานอนตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าเนาะถ้ามีบรรยากาศตอนค่ำถ้าเรามาเห็นเขาอยู่ตรงนี้เราก็จะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนชมนะว่า เขามานอนตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะตอนกลางคืน ตอนนี้เรามาประมาณบ่ายแล้วเพื่อนมาเห็นเขานอนอยู่ตรงนี้พอดีเนาะเรากำลังเดินว่าจะมา ถ่ายวัวเนาะมาดูวัวดูชาวบ้านเก็บหาเห็ดโอ้ไม่ใช่หาเห็ดหาจิ้งหรีดเนาะเพื่อนหาอะไรแถวนี้หาปูหาหอยแถวนี้ มาก็มาเจอน้องหมาตัวนี้พอดีเนาะ เราเลยอยากเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เผื่อเพื่อนๆจะสงสัยว่าน้องหมาเมื่อคลิปก่อนเขาไปไหนเนาะ เขาไปอยู่ตรงไหนเนาะ เราบังเอิญมาเจอพอดีเราก็งงเหมือนกันเนาะเขามานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนาะ แต่ตรงนี้เย็นสบายมากเลยเพื่อน เย็นจริงๆเนาะ มองจากถนนมาไม่เห็นเลยเพื่อนว่ามีใครนอนเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นทุ่งนาเลยเพื่อนเป็นผืนนาเลยตรงนี้ สบายมากตรงนี้นั่งเย็นสบายมากเรามานั่งตรงนี้ลองนั่งดูเนาะเย็นจริงๆเพื่อน เย็นมากเลย เป็นที่พักผ่อนได้เลยนะถ้าจะเอาปูเสื่อมาปูนั่งตรงนี้ได้เลยเพื่อน เขาอาจจะไม่ชอบมีเพื่อนเนาะเขาอยากอยู่คนเดียวแบบนี้เนาะน้องหมาเนาะมานอนเล่นตรงนี้ ไม่รู้มานอนตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ มานานหรือยังมานอนตรงนี้นานหรือยัง กลางคืนนอนตรงนี้ไหม อะไรเป็นไร กลางคืนมานอนตรงนี้ด้วยไหมเดี๋ยวกลางคืนมาแอบดูเด้อมานอนตรงนี้ไหม ถ้ายังไงเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูตอนกลางคืนเนาะ ทำอะไรเหรอ คุยดินเหรอคุยดินนอนใช่ไหม คุยเขี่ยดินแล้วก็นอนเพื่อนเย็นสบายเลย เพื่อนๆลองดูเนื้อตัวเขาที่สะอาดมากเลยแต่เขาทำไมนอนกับดิน เพราะว่า จะเย็นสบายเนาะ นี่ อิสระภาพจริงๆเพื่อนๆความมีอิสระก็แบบนี้แหละ อยู่ห่างไกลจากผู้คนเนาะ ตรงนี้เงียบสงบสบายมาก เดี๋ยวถ้ายังไงกลางคืนเรามาจะมาหาดูอีกรอบหนึ่งเนาะว่าน้องหมาจะนอนตรงนี้หรือเปล่าเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจให้ คนบ้านนอกด้วยเพื่อนๆจะได้นำบรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ บรรยากาศกลางทุ่งนาเนาะเพื่อน